สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับแคปชั่นนะคะ ไม่สวยแต่เด็ดค่ะ เป็นเรื่องของดอกไม้นะคะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ตอนนี้เราก็มาที่ Tourist Bureau นะคะ ก็คือตรงสถานที่ที่แนะนำที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือเขาจะมีข้อมูลนะคะ แผนที่แล้วก็เป็นพวกโบรชัวร์นะคะ ตารางบอกว่าที่ไหนที่น่าจะไปนะคะ ที่ไหนมีอะไรบ้าง ตรงบริเวณไหนมีอะไรให้ชมนะคะ เขาก็จะมีโบรชัวร์ใบแผ่นพับ แล้วก็มีหนังสือบอกนะคะ ว่าที่ไหนน่าเที่ยวนะคะ มีอะไรบ้างเขาก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปก็ต้องเข้าไปตรงนี้นะคะ เขาก็จะแนะนำได้ค่ะว่าไปทางเหนือจะไปชมอะไรบ้าง ไปทางใต้จะไปชมอะไรบ้าง ตรงบริเวณไหนมีอะไรที่น่าสนใจนะคะ เราก็ไปตรงบริเวณที่ดังๆแบบแถวบ้านเรานะคะ ก็มาได้ตรงบริเวณนี้นะคะ และจุดนี้เขาก็จะมีของที่ระลึกขายด้วยนะคะ ใครอยากซื้ออะไรไปฝากใครก็มาตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ มีแผ่นพับแผนที่นะคะ ก็จะบอกว่าตรงไหนอยู่ที่ไหน ขับรถไปประมาณไหน ขับรถไปทางไหนอะไรเงี้ย แผนที่ก็จะบอกได้ดีมากเลยนะคะ เข้าถนนเส้นอะไรอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาตรงนี้นะคะ เพื่อจะไปให้ถูกนะคะ ว่าเราจะไปตรงไหนจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ซึ่งทุกคนส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ไม่เคยมา แล้วก็เป็นต่างประเทศนะคะ มาจากที่อื่น เขาก็จะมาตรงบริเวณนี้นะคะ จุดแนะนำที่ท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีภาพ มีเสียงให้ชมนะคะ ซึ่งเราก็ไปที่จุดที่เป็นดอกไม้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นดอกเกาลัดนะคะ ซึ่งป้าๆเพิ่งเคยเห็นว่ามันเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวหรือออกเหลืองๆนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะ เพิ่งเคยเห็นค่ะ ก็เลยนำภาพมาฝากนะคะ ดอกเกาลัดนะคะ คัสตันนะ อันนี้ก็จะเป็นดอก พวงครามเหมือนที่บ้านเรานะคะ โบรเล้งนะคะ ที่บ้านนี้เขาจะเรียกว่าโบรเล้งนะคะ Papa ก็ออกเสียงไม่ค่อยชัดหรอกนะคะ เพราะว่า ไม่เก่งนะคะ ลิ้นไม่ไปเลยนะคะ
Är du klar?
ก็จะมาชม
Nej.
<laughs>
Är du klar?
ถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะ อายุเยอะแล้วก็อยากถ่ายเหมือนกันนะคะ กับดอกไม้นะคะ เห็นดอกไม้ เหมือนบ้านเราเป็นพวงระโยงระยะก็อยากจะถ่ายภาพด้วยนะคะ ดอกพวงครามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โบรริงนะคะ เร้งเร้ง ยาว เป็นพวงยาว <laughs> สีออกม่วงๆ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ย้อนกลับมาดูได้ ว่าเคยถ่ายภาพกับดอกไม้ <laughs> อันนี้ดอก รูปินนะคะ เพิ่งเคยเห็นว่ามีสีแดงนะคะ เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพู สีม่วง อันนี้เห็นสีแดงเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขนาดผึ้งยังมาตอมเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบพันปีนะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายสีมากเลยนะคะ มีทั้งสีชมพู สีแดง สีเหลือง สีขาว สีม่วง มีหลากหลายสีมากเลยนะคะ สีเหลืองนี่เพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ อันนี้สีชมพูอ่อนๆ พันธุ์เนี่ยมันจะเป็นพวก ตระกูลเดียวกันนะคะ สีชมพู สีส้ม ออกชมพู สวยงามมากๆเลยค่ะ สีเหลือง สีขาวน่าจะร่วงไปก่อนเพื่อนละสีขาว ดอกกุหลาบพันปีสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็ดอกพวงคราม จะมีไก่ด้วยนะคะ ไก่ตัวป้อมๆ น่ารักมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบอันนี้หอมมากๆเลยนะคะ เดินผ่านตรงนี้หอมมากๆเลย เหมือนดอกกุหลาบมอญบ้านเรานะคะ ดอกกุหลาบมอญหอมมากๆเลยค่ะ ดอกกุหลาบหอมนะคะ เดินผ่านตรงนี้หอมชื่นใจมากค่ะ ขนาดมีนิดๆนะคะเนี่ย ขนาดมีนิดเดียวกลิ่นหอมโชยไกลมากเลย ส่วนอันนี้ก็ชื่อยอปันสกาโอนวอนนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามแปลกตามากเลยนะคะ สีขาวแล้วก็ข้างในก็จะเป็นดอกรวมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือวีเบอร์นุ่มนะคะ โอปูรุสนะคะ สวยงามแล้วก็หอมด้วยนะคะ สีขาว เป็นดอกรวมอยู่ในช่อเดียวกัน ดอกพิยูนนะคะ พิยูนก็จะเป็นดอกโบตันนะคะ สวยมากๆสีขาวค่ะ ดอกมงคลนะคะ ดอกไม้มงคล ดอกโบตันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและฟังค่ะ